สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ มิสเตอร์ Q's View นะครับ ผม Q TayMee คุปธนโรจน์นั่นเองนะฮะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับเจ้า htc สิบ ครับ รออะไรฮะ แกะกล่องกันเลยสิครับผม
ภายในกล่องขาวที่เรียบหรูนะครับ ก็มีความเรียบหรูอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งฮะ พักเรื่องตัวเครื่องไว้ก่อนนะครับ มาดูในกล่องกันดีกว่านะฮะ แบ่งเป็นสาม section ด้วยกันครับ มาดู part แรกกันนะครับ part แรกก็จะมีเรื่องของคู่มือนะฮะ เต็มไปหมดเลยนะครับ อ่านไม่อ่านก็แล้วแต่คุณแล้วกัน รวมไปถึง SIM ทู โลหะครับ เขียนว่า htc part ที่สองนะครับ เป็นเรื่องของการชาร์จนั่นเองนะฮะ ที่ชาร์จครับ มีอะแดปเตอร์แล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับ ซึ่ง support Quick Charge สามจุดศูนย์ แล้วก็เป็นสาย ยู เอส บี Type C ด้วย และ part ที่สามนะครับ เป็นเรื่องของการฟังเพลงนั่นเองนะฮะ หูฟังครับ แล้วก็เป็นหูฟังแบบ High Resolution ด้วย หรือว่าความละเอียดสูงนั่นเอง ตอนนี้มากันที่ตัวเครื่องดีกว่านะฮะ แกะครับ ด่วนฮะ อย่ารอช้า ตอนนี้ฮะ ให้คุณผู้ชมได้ชมความงดงามของ htc สิบ นะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะครับ สวยงามมากๆ และหรูอลังการนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ ในสไตล์ของ htc นั่นเองนะครับ ถ้าใครได้เห็นก็จะรู้สึกคุ้นเคยเป็นอย่างดี อ่ะชมพอแล้วฮะ เปิดเครื่องครับ หลังจากผ่านขั้นตอนการ setup แบบ Android มาแล้วนะฮะ นี่คือหน้าตาแรกเลยของ htc สิบ ครับ โดยเบื้องต้นนะฮะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่า interface ค่อนข้างจะแบบว่าสะอาดนะฮะ ดูง่ายดู Simple ดีนะครับ ความรู้สึกค่อนข้างใกล้เคียงกับ Pure Android นะฮะ ความรู้สึกในเบื้องต้นกับ htc สิบ หรือว่า htc สิบ นะครับ คิวชอบนะฮะ ลำดับแรกเลยก็คือเรื่องของดีไซน์ แล้วก็ความรู้สึกตอนจับเจ้า smartphone ตัวนี้นะครับ มันเป็นโลหะ มันเป็นอลูมิเนียม จับแล้วรู้สึกถึงความหรูหรา แล้วก็ finish เขาทำออกมาได้ดีมาก รวมไปถึงเรื่องขนาดด้วยนะครับ จอ ห้าจุดสอง นิ้วครับ ก็ไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไปนะฮะ กำลังเหมาะมือเลยทีเดียว อีกอย่างเลยนะครับที่ชอบในเบื้องต้นก็คือเขาใช้ capacitive button นะครับ อยู่ทางด้านล่าง สาม ปุ่มนี่เองนะฮะ ไม่มีปุ่มใดเป็น physical เลย แต่ในเรื่องอื่นๆนะครับ เดี๋ยวคงต้องติดตามกันในคลิปหน้านะฮะ กับ มิสเตอร์ Q's View นั่นเอง เดี๋ยวกลับมารีวิวกัน ขอใช้แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันกับเจ้า htc สิบ ครับ เจอกัน ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ เทปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ